ครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องทัสไทยบ้านครับอยู่ซ้ายมือนะครับผม กดติดตามเสร็จแล้วมันจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับผมให้กดไปที่รูปกระดิ่งด้านขวามือนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม
นี่คือตัวผู้ครับ
อ่า
สัญลักษณ์ หมายถึงอันนี้อวัยวะเพศเขานะครับ
อ๋อสังเกตตรงนี้เลยอวัยวะเพศ
ครับนะครับนะครับนี่ครับต่างกันนะครับตัวผู้ตัวเมีย
สวัสดีครับผมพบกับทัสไทยบ้านนะครับผมวันนี้ทัสไทยบ้านพามาชมฟาร์มปูนานะครับผมของพี่สุทัศน์นะครับผมอยู่อำเภอหนองฮีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปในฟาร์มครับไม่รู้ว่าพี่สุทัศน์ตอนนี้อยู่ทำอะไรอยู่นะครับผมตามผมมาเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับหาพี่สุทัศน์นะครับ อยู่ไม่ทราบว่าอยู่ข้างในหรือเปล่าครับอ๋อ เห็นพอดีเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับพี่สุทัศน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับ
วันนี้ กำลัง เช็คปูอยู่ครับพ่อแม่พันธุ์
พ่อแม่พันธุ์
นะครับ ครับเตรียมให้กับลูกค้าครับวันนี้มีนัดหลายเจ้านะครับเข้ามา
อ๋อ มาหลายเจ้าด้วย
จะมาเอาพ่อแม่พันธุ์นะครับ
อ๋อคือการเริ่มต้นในการทำปูนะครับเราเริ่มต้นยังไงครับพี่สุทัศน์
เริ่มแรกเลยนะครับขั้นแรกเราต้องมีบ่อก่อนนะครับจะเป็นบ่อแบบไหนก็ได้ครับ
ครับ
จะถนัดเป็น วงบ่อนะครับวงบ่อหรือว่าเป็นบ่อปูนสี่เหลี่ยมก็ได้
อืม
ครับหรือว่าเป็นบ่อกระชังบกก็ได้นะครับ
ครับผม
หรือว่าจะ บางท่านจะ เริ่มลงทุนก็อาจจะเป็นพวกถังกระมังกับโอ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับภาชนะอะไรก็ได้ที่สามารถขังน้ำได้นะครับ
ที่สามารถ ขังน้ำได้
ครับ
อืมแล้วตรงนี้เราทำบ่อปูนี่เราได้คำนวณไหมครับความกว้างความยาว
แล้วแต่พื้นที่ครับ
แล้วแต่พื้นที่ของเรา
พื้นที่ของแต่ละท่านนะครับ
อืม
สามารถทำได้เลย เราจะคำนวณก็ต่อเมื่อตอนเวลาที่เราจะลงพ่อแม่พันธุ์
ครับ
ครับพ่อแม่พันธุ์แต่ไอ้บ่อเนี่ยเราทำตามเนื้อที่พื้นที่เราสามารถทำได้ครับ ยกตัวอย่างอาจจะเป็นกว้าง เมตรครึ่งยาว2เมตรหรือว่า2เมตรยาว3เมตร4เมตร6 เมตรแล้วแต่เนื้อที่ของแต่ละท่านนะครับสามารถทำได้
ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ อ๋อ ขึ้น ครับผม
เสร็จแล้วเราก็จะมาคำนวณว่า บ่อหนึ่งเราจะลงพ่อแม่พันธุ์กี่คู่นะครับ
ครับผม
ซึ่งตามหลักแล้วก็คือ1ตารางเมตรสามารถลงพ่อแม่พันธุ์ คือปูอยู่ได้ไม่เกิน40ตัวต่อ1ตารางเมตรนะครับ
ไม่เกิน40ตัว
ครับน้อยกว่านั้นได้ครับแต่ห้ามเกิน
ห้ามเกิน
นะครับผม
แล้วพ่อแม่พันธุ์นี่เราไปซื้อมาจากที่ไหนครับ
เริ่มต้นของพี่เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเริ่มต้นเรามา
เริ่มแรกเลยเนี่ยก็พี่ซื้อมาจากทางราชบุรีครับ
ราชบุรี
เมื่อ4ปีที่แล้วนะครับซื้อมาจากราชบุรี
อ๋อ
พ่อแม่พันธุ์
พ่อแม่พันธุ์
ครับผม
ตอนนั้นเขาขายคู่แล้วเท่าไหร่ครับแพงไหมครับ
ตอนนั้นก็คู่ละ100นะครับ
คู่ละ100
ค่ะคู่ละ100
อืม คู่ละ100
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็เอามาเลี้ยงในบ่อ
เราก็เอามาลงบ่อเลยครับ
ลงบ่อ
วิธีการก็ง่ายๆนะครับทำบ่อเสร็จ ตอนนี้เราก็ต้องแช่บ่อก่อนสมมุติว่าเป็นบ่อปูน
ครับผม
นะครับบ่อปูนซีเมนต์แบบเนี้ย เราจะแช่ก่อน แช่บ่อ
แช่บ่อ
ก็คือ
คือยังไง
สมัยเมื่อก่อนอาจจะเป็นพวกใส่ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยสับลงไปก็แช่น้ำไว้ประมาณ1
อืม
อาทิตย์นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาก็คือเราใส่เกลือแล้วครับเกลือเม็ดใหญ่ก็ได้ครับ
ใส่ ลงไปในบ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ขนาดการใส่ก็คือ บ่อหนึ่งถ้ามันกว้างขนาดบ่อนี้ก็คือ3 คูณ 3เนี่ยเราใส่ประมาณสัก3 กิโลนะครับหว่านให้มันทั่วโรยให้มันทั่วนี่แหละแล้วก็เอาน้ำใส่แช่ไว้ประมาณท่วมอิฐ1 ก้อนนะครับแช่ไว้ประมาณ2-3 วันก็ล้างออก
อืม
ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เลย
ก็จัดบ่อแบบนี้รอไว้เลย
จัดบ่อแล้วก็มีภาชนะแบบนี้เลยใช่ไหมวางกระเบื้อง
กระเบื้องก็ได้ครับกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องเก่าหรือว่า เศษวัสดุอะไรก็ได้ครับเหลือใช้เราเอามาประยุกต์ใช้ได้หมดไม่จำเป็นต้องเป็นกระเบื้องอย่างเดียว
ที่ให้ปูหลบซ่อนใช่ไหมครับ
เราทำเป็นที่ให้เขาหลบซ่อนนะครับ
อืมเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงในบ่อเลย
ทีนี้เราก็ เอาพ่อแม่พันธุ์มาลงบ่อ แนะนำนะครับพ่อแม่พันธุ์นี่มันต้องเป็นจากฟาร์มนะครับ
ครับผม
เป็นปูจากฟาร์มจะฟาร์มไหนก็ได้ครับฟาร์มที่เราเชื่อถือได้นะครับ
ครับผม
เอาพ่อแม่พันธุ์ซื้อมาเราก็มาลงบ่อ อัตราการลงก็คืออยู่ที่ขนาดของบ่อกว้างยาวเท่าไหร่ลงน้อยไม่เป็นไรครับแต่ถ้าลงเยอะนี่ก็คืออย่างที่บอกตารางเมตรละไม่เกิน40ตัวนะครับที่ปูอาศัยอยู่ได้
อืม
ลดมันจะได้ลดการ
แออัด
ต่อสู้กันเวลาเราให้อาหารจะมีการแย่งอาหารกัน
อืม ครับ
ครับ
เราเอามาเลี้ยงทีนี้คือ มันจะมีการผสมพันธุ์นี่คือใช้ระยะเวลานานไหมครับ
ปกติแล้วปูผสมพันธุ์กันในรอบในห่วงการผสมพันธุ์นี่70 วันนะครับเขาจะผสม
70 วัน
1 ครั้งนะครับ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องอยู่ที่ความ สมบูรณ์นะครับแข็งแรงของปูเราด้วยนะครับ
ครับผม
การเลี้ยงปูไม่ใช่ว่าเราจะให้แต่อาหารเม็ดอย่างเดียวนะครับเราต้องมีอาหารเสริมหลากหลายให้กับเขา นะครับ
อืมอันนี้เปิดดูได้ไหมครับ
เช่น โอ้ได้ครับได้ครับ
ลองเปิดดูให้ครับ
เราต้องทำเป็นคอนโดเป็นบ้านแบบนี้ให้เขาอยู่
อืมนี่ครับท่านผู้ชมเขาก็จะหลบซ่อนอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ ครับครับเป็นที่หลบที่พักของเขาเป็นบ้านเขาแหละครับ
อืม อืมใช้เวลา70วันในการผสม
ครับ
พันธุ์
หนึ่งรอบแบบต่อหนึ่งรอบนะครับ
ต่อหนึ่งรอบ
ครับ70 วัน
ทีนี้ที่เขาออกมาเป็นไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ออกมาเป็นไข่ อืมเป็นตัวแล้วได้เราได้ประมาณกี่ตัวที่ปูเขาผสมพันธุ์ออกมา
มันอยู่ที่ขนาดแม่พันธุ์นะครับขนาดของแม่พันธุ์ อย่างเช่นเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ดู ครับ อย่างกรณี แม่นี้นะครับแม่นี้นี่อันนี้ก็คือผสมแล้วนะครับ
ตัวนี้ผสมแล้ว
พร้อมที่จะขับไข่ลงสู่หน้าท้องแล้วสังเกตง่ายๆก็คือไอ้ตัวนี้ของมันเนี่ยครับตะปิ้งของตัวเมียเนี่ยมันจะเลื่อนลงมานะครับมันจะไม่แนบสนิทตรงนี้มันจะมีรอยอยู่นะครับ
อืม ครับผม
นี่ครับ หนึ่งตัว แม่ปูหนึ่งตัวสามารถให้ลูกได้เท่าไหร่ให้สังเกตตรงนี้นะครับเราจะวัดจาก กระดองด้านหลังของตัวเมียนะครับ
อ๋อ ครับผม
สมมุติว่าตัวนี้ประมาณ4 เซนเขาก็จะให้ลูกอยู่ประมาณ400ตัวนะครับเซนละ 100นะครับนับไปง่ายๆใช่ครับ
อืม สังเกตง่ายๆเลยด้านหลัง
ใช่ครับ แต่ข้อแนะนำในการ เลือกซื้อพ่อแม่พันธุ์นะครับก็คือ เราจะไม่ นิยมเอาปูที่มันตัวใหญ่มากตัวที่แม่พันธุ์ที่เป็นปีแล้ว
อืม
เราจะไม่ค่อยเอามาใช้นะครับไม่ใช่ว่าตัวใหญ่แล้วก็
ซื้อมา
ต้องดูด้วยครับว่าตัวใหญ่นั่นกับปูมันเป็นปีกว่าแล้ว
ครับผม
เพราะอายุการใช้งานมันจริงๆเนี่ยแค่2 ปีนะครับ
อืม
2 ปีถ้าเกินจาก2 ปีไปแล้วนี่ก็คือ มันอาจจะให้ ลูกนะครับรอบการให้ลูกอ่ะมันจะลดลงนะครับอาจจะเหลือแค่2
อืม
รอบหรือ1 รอบนะครับเพราะว่าปูแก่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
แนะนำว่าควรจะเลือกปูที่เป็น หนุ่มสาวอย่างนี้ครับอย่างนี้คือปู6 เดือนนะครับ
อืมแล้ว
นี่เป็นท้องแรกเขาแล้วครับเนี่ย
เราดูยังไงครับว่าปูเป็นหนุ่มสาวเนี่ยครับเรามีวิธีการดูไหมครับนี่แหละครับ
<laughs> นี่ครับความปราดเปรียวว่องไวแข็งแรงของเขาเนี่ยครับ และตัวก็จะไม่ใหญ่มากเกินไป
อืม คือตัวไม่ใหญ่มาก
ครับนี่แหละวิธีการเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่ถูกต้องนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับ
อ่า อืม นะฮะ
อันนี้เป็น อาจจะเป็นพระเทพนะครับออกม่วงนะครับออกสีม่วงๆ
อืม
ครับเรียกว่าพันธุ์พระเทพนะครับ
พันธุ์พระเทพ
ใช่ครับ
ปูมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมครับผม
มันมีหลายสายพันธุ์มากแต่ว่าที่นิยมเลี้ยงกันก็จะมีแค่2 สายพันธุ์นะครับเพราะว่าหนึ่งละมันให้ ให้ลูกเยอะ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างคือเนื้อมันเยอะเหรอครับ เนื้อมันเยอะ
อืม
แล้วก็ดูแลก็ค่อนข้างจะง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับ
อืมสายพันธุ์นี้ดูแลง่ายกว่า
ถ้าเป็นปูนาบ้านเรา จริงๆแล้วนะ มันจะดูแลค่อนข้างยาก นะครับเพราะเขาไม่ชินและอีกอย่างก็คือเขาจะให้เนื้อมันจะไม่เยอะมันจะเป็นปูที่แคะแกนนะครับ
ครับ อืม
อันนี้คือกำแพงนะครับจะออกสีออกน้ำตาลแบบนี้ครับ
อันนี้ก็คือคนละพันธุ์กับพันธุ์เมื่อกี้
ใช่ครับคนละพันธุ์ตะกี้จะออกม่วงนะครับอันนี้ออกเป็นสีแดง
อันนี้พันธุ์อะไรนะครับ
กำแพงครับกำแพง
พันธุ์กำแพง
เขาเรียกว่าพันธุ์กำแพง ตัวเมียเหมือนกันนะครับครับ
ตัวเมีย
อัน
เราสังเกตยังไงครับตัวเมียตัวผู้
ตรงนี้ครับตัวเมียจะมี โอ้โหอันนี้ดุมากเลยเนี่ย
ดู <laughs> แข็งแรงมาก
ถ้าพวกที่ว่าเริ่มท้องเริ่มอะไรจะค่อนข้างจะดุนะครับจะหวง
อืม ครับ
ตัวเมียเขาจะมีตรงนี้ครับ ภาษาปูเขาจะเรียกว่าตะปิ้งมัน
ตับปิ้ง
ตะปิ้งสำหรับอุ้มไข่อุ้มลูกมันนะครับตรงนี้นะครับเป็นแบบนี้
อืม ครับ
ส่วนตัวผู้เดี๋ยวนะครับ
ตัวผู้
ตัวผู้โอ้โห
ตัวนี้คือตัวเมีย
ดุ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 
ต้องระวังนะครับผมการจับปู
ดุมากเลยครับ ดุมากเลย ปูแข็งแรง
อืม
อันนี้คือตัวผู้นะครับ
อันนี้ตัวผู้
ครับผม
ตัวผู้อยู่ฝั่งขวามือนะครับ
นี่คือตัวผู้ครับ
อ่า
สัญลักษณ์ หมายถึงอันนี้อวัยวะเพศเขาเลยครับ
อ๋อสังเกตตรงนี้เลยอวัยวะเพศ
ครับนะครับนะครับนี่ครับต่างกันนะครับตัวผู้ตัวเมีย
สังเกตตรงกลางเนาะครับ
ใช่ครับ ฮะ
ตัวผู้ตัวเมีย คือมันคนละสายพันธุ์ใช่ไหมครับ ที่สามารถเลี้ยงในบ่อเดียวกันได้
ใช่ครับเลี้ยงรวมกันได้ครับ ไม่เป็นไร
อืม
บางท่านบอกว่ามันจะมีผสมข้ามสายพันธุ์หรือเปล่า ก็อาจจะมีนะครับแต่ว่ามันก็เป็นส่วนน้อยนะครับ
ครับผม
มันไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ
นี่นะครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับอยู่บ่อนี้
ครับ
อ่าบ่อ ลูกที่ว่าลูกๆเราได้แยกไปบ่อไหนครับ
ลูกเล็กเลยครับเราจะแยกออกมาอีกบ่อหนึ่งนะครับ
ลูกเล็ก
ลูกเล็กนะครับ
เราไปดูนะฮะ
แยกออกมาอีกบ่อหนึ่ง จะอยู่ในบ่อนี้ครับ บ่อนี้
โอ้อันนี้เป็นบ่อดินใช่ไหมครับ
นะครับ ครับเป็นบ่อดินครับบ่อรวมของเรา นะครับตัวเล็กก็จะอยู่บ่อนี้นะครับ
อืม อันนี้คือแยกมาอยู่บ่อนี้
คือที่แยกมาก็หมายถึงว่าไอปูที่มันเป็นเดือนขึ้นแล้วนะครับ1 เดือน
หนึ่งเดือนขึ้น
ใช่เราสามารถเอามาลงในบ่อนี้ได้นะครับ
ครับ
เพื่อทำการขุนนะครับ
คุณ เราก็ใช้ กระเบื้อง
กระเบื้องเลยครับ
หลังคาทำเป็น
เป็น
ทำเป็นบ่อ
กั้นอาณาบริเวณนะครับไม่ให้เขาหลุดรอดออกมาได้
อันนี้คือช่วยประหยัดงบประมาณด้วย
ใช่ครับแต่ตรงกลางเราต้องมีแหล่งน้ำให้กับเขา
อ๋อตรงกลางเราก็ทำเป็นปูน เทปูนฮะ
ใช่ครับบางที่ถ้าเกิดว่าเราจะประหยัดงบนะครับเราก็แค่ทำเป็น
ครับ
ขุดนะครับขุดให้มันเป็นรูปบ่อละขุดลงไปสัก
ความลึก
20 เซนนะครับแล้วก็เอาผ้าใบก็ได้ครับปูรอง
20 เซนนะครับความลึก
นะครับก็ประหยัดต้นทุนไปได้ไม่ต้องเทปูนแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่กำลังจะ เริ่มเลี้ยงนะครับทดลองเลี้ยงนะครับประหยัดงบไปก่อนนะครับก็
ครับ
เอาพยางปูก็ได้ครับ
ครับแล้วน้ำนี่เราถ่ายอาทิตย์หนึ่งถ่ายกี่ครั้งหรือว่า1 เดือนถ่ายกี่ครั้งครับ
ถ้าเป็นบ่อแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะ1 เดือนนะครับ1 เดือน เราสามารถที่จะถ่ายก็ได้ครับไม่เป็นไร
ครับ
มันไม่เหมือนบ่อปูนแบบนั้นนะครับความ สะดวกนะครับมันคนละอย่างกัน
ครับ
ข้อดีคนละแบบ
บ่อปูน
ถ้าอันนั้นเราก็เปลี่ยนถ้ากรณีปูเราเยอะ
ครับ
เราจะเปลี่ยนวันต่อวันเลยครับ
วันต่อวัน
แต่ถ้าปูไม่เยอะอย่าง100 คู่นะครับอย่างนี้เราเปลี่ยนวันต่อวันจะดีนะครับแต่ถ้า20-30
วันต่อวัน
คู่ก็2 วัน 3 วันค่อยเปลี่ยนก็ได้ครับ
ครับ
ครับ
2 วัน 3 วันค่อยเปลี่ยนก็ได้
ค่ะ อันนี้เจ้าตัว1 เดือนเราจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกปูนะครับลูกปูที่มันเพิ่งจะคลอดออกมาจาก
อยู่ตรงนี้
ท้องแม่ใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องอนุบาลก่อนนะครับ
ครับ อนุบาลก่อน
อนุบาลก่อนคือจำกัดบริเวณจำกัดพื้นที่ก่อนนะครับใส่กระมังก่อนก็ได้ครับ
มันจะเป็นไข่ใช่ไหมครับเป็นไข่
เป็นตัวแล้วครับเป็นตัว
อ๋อเป็นตัวออกมาเลย
ครับผม
มีตัวอย่างครับอยู่ที่
มีไอ้นี่ครับ
ฟาร์มเรา
ว่าตอนนี้ไอ้รุ่นที่ว่าเพาะตัวเล็กๆเนี่ยมันไม่มีละพอเราผสมแล้วนี่ใกล้จะท้องใกล้จะไข่นี่ก็จำหน่ายให้กับเพื่อนๆสมาชิกหมดแล้วแต่จะมีอันนี้นะครับ
ครับผม เรามีรูปให้ดูด้วยนะฮะ
ครับครับ ก็คือกรณีที่ว่า เป็นตัวแบบนี้ครับ เป็นตัวแบบนี้นะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดู
เป็นตัวแบบนี้นะครับจากเป็นไข่เหลือง นะครับ
ครับ
ใช้เวลาผสมแล้วมาเป็นไข่เหลืองนี่อยู่ประมาณ48 วันนะครับ
48 วัน
หลังจากนั้น จาก 48 วันก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็จะเป็นตัวลูกปูแบบนี้
2 ถึง 3อาทิตย์จะเป็นตัวลูกปู
นะ ครับครับครับ
อืม
ทีนี้เราก็สังเกตพอมันเป็นตัวปูลูกปูแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราค่อยจับนะครับจับแม่ตัวนี้แหละครับเราจับออกไปแยกออกจากพวกนะครับเอาไปใส่กระมังใส่ถังหรือว่าใส่ภาชนะใส่บ่ออะไรก็ได้ครับเก็บไว้เพื่อที่จะ
ครับผม
สังเกตการให้เขา
อืม
ให้ตัวลูกเขาแก่
ครับผม
แล้วเขาก็จะปล่อยลูกของเขา ออกมาเอง
อืม ครับ
นะครับ แต่ทีนี้เราก็จับแม่เขาเนี่ยกลับลงมาบ่อมารวมกับเพื่อนนะครับ
อืม
เพื่อที่จะหนึ่งละเดี๋ยวเขาพร้อมประมาณสัก20กว่าวันหรือ30วันเขาพร้อมเขาก็จะได้ผสมอีกรอบต่อไป
เป็นรอบที่สองรอบที่สามไปเรื่อยๆคือปูผสมพันธุ์ได้กี่รอบครับที่เราทำมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ปีหนึ่งนี้ก็ ไม่เกิน3รอบนะครับ
ไม่เกินสามรอบ
อยู่ที่ความแข็งแรงของแม่ปูด้วยส่วนมากก็จะได้2รอบครึ่ง3รอบ
อืม ครับ
นะครับต่อปีคือ70วันน่ะจะได้ประมาณรอบหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลของเจ้าของฟาร์มด้วยว่าเรา ให้อาหารเขาสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ
อืม
คือบางท่านอย่าไปให้แต่อาหารเม็ดนะครับเราต้องมีอาหารเสริม พวกอาหารเสริมนี่ก็คือพวก เป็นอาหารสดนะครับพวกปลานะครับ
เป็นอาหารของปูโดยเฉพาะ
ปลาเนี่ยครับปลาบ้านเราเนี่ยฮะปลาสดเนี่ยครับปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อยก็ได้ครับ
ปลาบ้านเรา ครับ อืม คือเอามาลงในบ่อเลยใช่ไหมให้เขากิน
เอาที่ตายแล้วนะฮะตายแล้วแล้วก็สับครับสับเป็นชิ้นนะครับไม่ต้องละเอียดนะครับ
อ๋อครับ ครับ สับละเอียดละเอียด อ๋ออ๋อแล้วเขาจะกินของเขาเอง
ละเอียดเดี๋ยวมันจะกระจุยกระจายไป
ครับ
สับเป็นชิ้น สมมุติว่าอย่างปลาสร้อยเนี่ยเราสับเป็น3ชิ้นก็ได้ครับความหมายก็เพื่อว่ามันจะได้แบ่งๆกันกินได้ไม่แย่งกัน
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ก็มีปูมีปูอาหารก็คือมีปลา
ครับ
มีเมล็ดอาหารเมล็ดก็มี
อาหารเม็ดครับ
มีอะไรอีกครับที่ปูที่เขาสามารถกินได้ครับเป็นอาหารของเขา
อาหาร ปูจริงๆแล้วเขากินได้ทุกอย่างนะครับ
อืม
อาจจะเป็นพวก ปลาซิวปลาสร้อยนะครับพวกโครงไก่ต้มสุกนะครับเราสับแล้วก็ให้เขากินได้
ครับ ครับ
แล้วก็พวกข้าวสวยนะครับ
ข้าวสวยก็ได้
เส้นขนมจีนก็ได้ครับ
อืม
แล้วก็ ขนมปังนะครับฟาร์มนี้ให้กินขนมปังให้กินไส้กรอก
ครับ อืม
ให้กินข้าวโพดต้มสุกนะครับ
อืมครับผม
ข้าวโพดนี่คือเราก็จะหั่นอย่างนี้แล้วก็โยนโรยให้เขา
เขากินไม่เลือกเขากินได้หมด
กินได้หมดครับทุกคนกินได้ครับ
กินได้หมดเลย <laughs> ครับ
ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะครับ
อืม ครับผม
มะละกอสุกมะม่วงสุกกล้วยสุกนะครับมะพร้าวนะครับก็กินได้ยกเว้นสับปะรดนะครับสับปะรดเพราะว่ามันเป็นกฎนะครับห้ามให้กินเลย
จะ ผมไม่ได้เลย อ๋อ อันนี้ไม่ได้เลย
ครับอย่างอื่นกินได้แล้วก็จะมีพวกผักพืชน้ำนะครับจะเป็นพวกจอกพวกแหนพวกสาหร่าย แล้วก็พวก
อืม
ผักตบชวา
ครับผม
ผักกระเฉดน้ำผักบุ้งพวกนี้ก็กินได้ครับปูชอบทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
นะครับ
อันนี้ของเรามีทั้งหมดกี่บ่อครับผม
ตอนนี้ที่หน้าฟาร์มนี้ก็มีอยู่เนี่ยครับประมาณ 4 5 6 7 8 9 9 บ่อครับ9บ่อ
9บ่อ บ่อดินหนึ่งบ่อเนาะ
ครับผม
บ่อดินนี่คือสำหรับแยกลูกโดยเฉพาะเลย
ครับเป็นที่เป็นบ่อพักรวมนะครับบ่อรวม ครับบ่อรวม
ครับ
เราสามารถที่จะเอาพวกเด็กที่
แล้ว
เราอนุบาลครบ1 เดือนนะครับเอามาลงขุนต่อตรงนี้ได้นะครับ
ครับ แล้วสองบ่อตรงนั้นเป็นบ่ออะไรครับ
เป็นตัวลูกเล็กนะครับลูกเล็ก
ตัวลูกเล็ก
ลูกเล็ก ก็เหลือจากที่ว่า ลูกค้าแบ่งขอแบ่งซื้อไปมันก็จะเหลืออยู่ไม่เยอะหรอกครับเดี๋ยวดูได้ฮะ
ครับผม ครับ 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 บ่อนี้คือบ่ออนุบาลนะครับ
ครับ
เป็นบ่ออนุบาลนะครับ สองบ่อ อันนี้ไม้นี่คือเราไว้สำหรับอะไรทำอะไรครับเนี่ย
เอาไว้ให้เป็น จำลองเป็นรูเหรอครับให้เขาอยู่นะครับ
จะ
เขาจะอยู่
ให้เขาหลบซ่อนให้เขาอยู่
ใช่ครับ
เวลาถ่ายน้ำเราก็มีรู
ใช่ครับปล่อยออกด้านโน้น
ระบาย
ครับ
มีรูระบายด้วยท่านผู้ชม อยู่ในมีไหมครับอยู่ใน
มีครับ
บ้องไม้ไผ่
มีครับมี
เดี๋ยวผมขอดูหน่อย
ครับ
บ้อง ไม่ใส่ต้องถอดตรงนี้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวหยิบให้ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราจะดูนะท่านผู้ชม ปูจะหลบซ่อนอยู่ใน บ้องไม้ไผ่นี้นะฮะ
นี่ครับ เราจำลองให้มันเป็นรูเขา ก็จะมีอยู่ในนี้ครับ ตัวนี้ไม่ยอมออก
เดี๋ยวให้ดูข้างในก็ได้เขา
ครับ
อาจจะมองไม่เห็นนะท่านผู้ชม มองไม่เห็นจริงๆด้วย
มองเห็นไหมครับ
ไม่เห็น
<laughs> นี่ครับอยู่เงี้ย
มาแล้ว
นี
นี่ท่านผู้ชม่นี่
ครับ นี่ครับ
ออกไปแล้วเข้าไปแล้ว
ครับ ใส่ได้ครับมีภาชนะอะไรนะครับเราสามารถเอามาดัดแปลงใส่ได้อันนี้ก็จำลองเป็นรูเขา
นี่ครับท่านผู้ชม
ให้เขาได้อยู่
ครับ
นะครับโอ้โห คล่องแคล่วว่องไวมากเลย
แค่ว่องไว
<laughs> ไม่ อยู่แบบนี้ครับ
อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะใช่ไหมครับบ่อนี้
ช่วงนี้อากาศมันเย็นนะครับอากาศหนาวเย็นเราก็จะลดน้ำนะครับตอนกลางคืนเราปล่อยน้ำออกให้หมดเลย อันนี้เทคนิคของสุทัศน์ฟาร์มปูนาครับ
กลางคืนปล่อยน้ำออกเลยเพราะว่ามันอากาศเย็นอยู่แล้ว
ครับ อากาศมันเย็นมากเลยครับปีนี้มันเย็นกว่าทุกปีเลย น้ำมันเย็นเชียบเลยตอนกลางคืนเหมือนน้ำเราแช่ตู้เย็นเลย
ครับ
ปูมันก็จะแข็งตายได้ นะครับเทคนิคของเราคือพอช่วงเย็นพอเราให้อาหารเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
เราจะปล่อยน้ำออกให้หมดเลย
ครับ
นะครับพอสายๆมาหน่อย เราก็ค่อยเติมน้ำให้เขาได้ฟอกอากาศให้เขาได้ เล่นนะครับ
ครับผม
แล้วก็พอช่วงเย็นอีกวันหนึ่งถ้าอากาศมันเย็นมันหนาวแบบเนี้ย เราก็จะพอหลังจากให้อาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยเราปล่อยน้ำออกให้หมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวปูไม่ตาย
ปูไม่ตาย
นะครับแต่ถ้ามันมีน้ำอยู่นี่ก็คือน้ำมันจะเย็นมากตอนกลางคืน
อืม
ปูเราแข็งตายได้นะครับ
ครับผม
เทคนิคเล็กๆน้อยๆฝากให้กับเพื่อนๆนะครับ
ครับผม นี่ครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะที่คือเราต้องใส่ใจนะครับใส่ใจในการเลี้ยงทุกขั้นตอนด้วย
ครับ นี่เด็กๆเขาก็กินพวกนี้เป็นอาหารด้วย
อ๋อปูเขาก็กินด้วยใช่ไหมจอบแหนม
กินครับกินรากมันเป็นอาหาร
อ๋อกินราก
นะครับ ครับ กินรากเป็นอาหาร
จอบแหนมนะนี่เอาเรามาใส่ให้เขาด้วยนะ ก็พรางแสงแดดไปในตัวด้วย
ครับ นี่เป็นบ่อลูกบาศก์
อ๋ออันนี้คือลูกปู
ครับ ครับ
นะครับตัวเล็กนะครับอันนี้ประมาณกี่เดือนครับตัวนี้
อันนี้1 เดือนแล้วครับ
1 เดือน
ครับปู 1 เดือน
นี่ฮะ นี่คือปู1 เดือนนะท่านผู้ชม
ครับครับ
นี่ฮะ ส่วนมากลูกค้าที่มาสั่งอยู่ฟาร์มเราเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมครับผม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็
ครับ
ที่ปูจะเอาไป แปรรูปก็ส่วนหนึ่งครับปูกิโลก็ส่วนหนึ่ง นะครับแต่ตอนนี้ปูกิโลก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับเพราะว่ามันมีเจ้าประจำรับอยู่
ปู ครับ
มันโตไม่ทัน
โตไม่ทัน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ที่เราส่งลูกค้านี่เรากี่เดือนครับที่
<laughs> โตไม่ทัน ปูที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับคือปูตั้งแต่6
เราส่ง
เดือนขึ้นไปนะครับ6 เดือน6
6เดือนขึ้นไป
เดือนเต็ม
ที่เราจะส่งเขานะครับ
ใช่ครับของที่ฟาร์มนี่ใช้ปู6 เดือน7 เดือน
6 เดือน 7 เดือน
นะครับ มาเป็นพ่อแม่พันธุ์ เพราะว่าหนึ่งละเราอยากจะให้ลูกค้าเอาไปแล้ว ได้รอบนานได้ใช้อายุการใช้งานจะนานนะครับ
อืม
เราจะใช้ปูแค่6-7 เดือนถ้าตัวโตมากๆนี่ก็ปูเป็นปีแล้วนะครับเหมือนบางทีก็2
เป็นปี
ปีแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ฮะ มันก็เลยรอบอายุการใช้งานจะน้อยลง
ครับ
นะครับเพราะว่าอายุการใช้งานของปูจริงๆเนี่ยเต็มที่เนี่ยก็คือเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ก็คือไม่เกิน2 ปีนะครับ
ไม่เกิน2 ปี
ค่ะถ้าเกินจากนั้นไปแล้วก็มันก็จะทยอยตายแล้ว
ถ้าลูกค้าสนใจที่จะเอาไปเลี้ยง
ครับ
มือใหม่
ครับ
คือเนี่ยควรจะแนะนำให้เขาซื้อไปประมาณกี่คู่หรือเท่าไหร่ครับยังไง
เอาที่สะดวกแล้วกันนะครับเอาที่สะดวกกระเป๋าเรา
อืม ใช่ไหมฮะ
นะครับคันทดลองเลี้ยงแต่ถ้า3 คู่4 คู่ 5 คู่มันก็จะดูน้อยไปนะครับเลี้ยงบางทีมันก็เสียเวลาเปล่าๆเริ่มต้นที่10
น้อยไป ครับ
คู่ยังไงถ้าเกิดมีการตายบ้างนิดๆหน่อยๆเราก็ยังเหลือปูที่จะได้เลี้ยงนะครับ
อืม ครับ
ครับแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ยังจะพอได้ขายนะครับถ้าเกิดไปเลี้ยงแค่5
อืม
คู่ 6 คู่เกิดมันอุบิเหตุมันเกิดมีตายไป
มันก็ มันตายด้วย
2-3 ตัวก็หมดแล้วมันเสียเวลามันครับ
<laughs> หมดแล้ว ครับ ต้องมาซื้อมาจองมาอะไรอีกล่วงหน้า
ใช่ครับครับครับ
เพราะว่าของเราก็มีลูกค้าจองล่วงหน้าด้วย
ครับครับ
อันนี้เราขาย ผ่านทางไหนครับทางมีเพจมี Facebook ไหมครับผม
มีครับมี Facebook นะครับ
ชื่ออะไรนะครับ
สุทัศน์ฟาร์มปูนานะครับแล้วก็ มันมี2เพจนะครับมี
ครับ
สุทัศน์ฟาร์มปูนาแล้วก็ ทัศน์นะครับ
ทัดทัด
ครับ
อันนี้คือเป็นเพจ
เป็นเพจครับ
สุทัศน์ฟาร์มปูนาแล้วก็ทัดทัดนี่คือเพจของพี่สุทัศน์
ครับ ใช่ครับมี 2เพจแล้วก็มีช่อง
ครับ
YouTube นะครับ
อ๋อมีช่อง YouTube ด้วย
มีช่อง YouTube นะครับฝากเข้าไป
ช่องอะไรครับผม
ติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ช่องสุทัศน์ฟาร์มปูนาแหละครับ
สุทัศน์ฟาร์มปูนา
ครับ
นะครับเข้าไปรับชมแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะครับวิธีการเลี้ยงต่างๆเนาะครับพี่
ครับ ครับเดี๋ยวจะลงให้บ่อยๆนะครับเทคนิคต่างๆกับการเลี้ยงปูนะครับ
ครับผม
ครับผม
มีเบอร์โทรไหมครับเพื่อ
มีครับมีครับ
ให้ลูกค้ามา สอบถาม
093ครับ4416257นะครับ
ครับสามารถโทรมาสั่งซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยนะครับ
ครับผม ได้ครับ
หรือจะมาดูที่ฟาร์มก็ได้เลย
ได้ครับ
ครับผมครับ
หรือว่าท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงปูนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็ยินดีนะครับให้คำแนะนำนะคะให้คำปรึกษาฟรีๆนะครับแบ่งปันให้นะครับ
ครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่สุทัศน์มากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับนี่คือการแพ็คปูนะครับท่านผู้ชม แพ็คปูนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ แพ็คใส่กล่องพลาสติกนะครับ กล่องละตัวละตัวนะฮะ ต้องเจาะรูด้วยใช่ไหมครับ
ห้องแกกแกกอยู่ ม่วนหลายว่าแตะหยอก เออแมน
ครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมข้างล่างนะครับผมให้ช่องทัสไทยบ้านด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปทัสไทยบ้านจะพาไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ